พี่น้องจังไดมึงอย่าเฝ้าเอาไอ้อ้วนทายก่อน
ใส่ใส่
เดี๋ยวป้าไอ้อ้วนไทยก่อน
โอ้เห็ดละโงกแล้วพี่น้องเด้อ
มาครับเห็ดละโงกขึ้นแล้วครับพี่
พุ่นพุ่นพุ่น โอ
สองครับสอง้
ย
ต้องเอาในมือให้เราเบิ่งนำ
โอ้ย
คุณน่ะ
นี่ครับนี่
พูดละพูดละ
นี่นี่ไข่มัน
มาค่าเดียวหนึ่ง
ออกมาข้างนอกมา
มาเอาต่อเด้อพี่น้องเด้อแต่เอาเก็บเห็ดก่อนครับนี่
มาพ่อเห็ดครับ
สะออนเห็ดครับ
ว่าดอกตอกูบ่นี่
พูดละต้องพูด โอ้ยเดี๋ยวไปแกงกันเดี๋ยวข้าวเดียวนี่ ใส่ละใส่ละ
อ๋อนั่นอีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง
ใส่ใส่
ได้
นี่นี่นี่ครับนี่
นี่เตะไปไหมนะ
โอ้สองครับสอง
โอ้พูดละเห็ดละโงก
สองครับสอง
โอ้
นี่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 
พุ่นพุ่นพุ่น
นี่ครับนี่
นี่เอาให้เราทาย
นี่นี่
โอ้ย
นี่นี่ครับนี่
มันหอก็เป็นไข่เลยเนาะ
ครับขึ้นมาไหม
คุณน่ะ เอาให้เราทายเนี่ย สุดยอดนะเบิ่งของเขาได้นะป้า
แต่ซีออนแท้ เวลา
เบิ่งของเขาด้วยมัน
ดีต่อใจ
เฮ้ยมันต้องมีอีกมันต้องมีอีก
นี่ครับ ยกออกจักหน่อยก่อน
มันต้องมีอีกไง อันนี้มันเห็ดเอียงกินได้บ่นี่
โมเมน
เห็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อ เห็ดไตเบื่อครับเห็ดไตเบื่อ
เที่ยให้
หาอีกหาอีก อู้อันนี้
ไอ้เละบอกว่าไปทางนี้ก็บ่พาไป
ก็แม่นเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับอันนี้เห็ดเผิงสาดนะครับพี่น้องนี่กินได้คือกันครับ เอาเก็บเอาเก็บเอา
ตาคอยอยู่ทั่วไปเห็นทอดเห็ดมามัน
มันมืดเขาบ่เห็น
นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเห็ดทานเห็ดนาแหล่แล้วครับนี่ นี่ครับเห็ดดินครับกินได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็นครับโอ้ย บ่ได้ตั้งใจมาเก็บได้พี่น้องนี่ มาเอาต่อครับ เดี๋ยวไปเอาต่อกันนะครับพี่น้องไปครับ มื้อเช้าจะมาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด นี่ครับของน้องอุ้ยพุ่น
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดค่ะ
เบิดเดียวเด้อครับนี่
แป๊บเดียวค่ะ
นั่นบ่พอสมงครับนี่
อย่างงามเลยถึงเรา
ขันเวลาก่อนเอาต่อครับพี่น้องคุณครับ
พี่อยู่พี่
ไป เดี๋ยวไปเอาต่อแล้วบัดนี้ครับ
พี่อยู่พี่ต่อ
นี่ครับพี่น้องครับ ข้างต่อที่เขาจะเอาครับ ข้างบนใหญ่เลยพี่น้องเด้อข้างน้อยๆซ้ำนี่แหละ แม่มันเข้าไปเบิดแล้วครับ เดี๋ยวบัดนี้ อะไรเขาก็จะเอาสำลีหมูเด้อพี่น้องเด้อ สำลีอุดหูแล้วก็ ตัดต้นไม้ง่ายรักนะครับ เอาไปไว้ที่สวนครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ รับชมมันครับ นี่ครับพี่น้องครับ อะไรเขาก็ เอาสำลีอุดเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละพี่น้องเอ้ย
นะครับ
วางยาจังหน่อยมันต้นมันใหญ่
วิธีการเอาครับพี่น้อง
เอาเรื่อยมา
นะครับอุดสำลีแล้วก็เอาเลื่อยตัดต้นไม้เอาเลยครับบัดนี้ครับนี่
อาดกกติวอัน
ต้นติ้วด้วยนี่ต้นบักใหญ่หนึ่ง
เอาเรื่อยมา
<laughs> เอาได้บ่นี่ ใส่ละเลยเฮามาพูดเลย นี่ครับ
เอาปัด
อุดแล้วบ่มีปัญหาครับไปเบิ่งใกล้ๆได้ครับบัดนี้ นะครับ พันต้องพูดก็จัดการเลยเลยครับ
ระวังจะอ้วน
เออนานทั้งนั้นนี่ <laughs> มันจะลงมาทางนี้บอก <laughs> นี่ครับ
เลยบ่ได้ฝนมาเสีย
ทางคุณ ทีมงานก็หาเห็ดต่อเด้อครับพี่น้องเด้อ ไอ้กาเลยเห็ดออกลาย เอาขาดแล้วครับขาดแล้ว
นี่แหละ
นี่ครับโอ้ โอ้หาบักไงเลยนี่ครับ ตัดไว้เพื่อไว้ถ้าไปมัดได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยห้างต่อแดงนี่แหละห้างต่อของสาวมันงามโอ้ยมันน้อยบ่ได้ไปถามมัน เดี๋ยวมื้อจะเข้าไปถามแล้วฝนตก
ห้างที่สองนะพี่น้องนี่ของปีนี้ครับนี่เอาไปไว้ครับ ปีนี้ก็จะเอาตัก10ห้างจะได้บ่
โอ้ทุลักทุเลเลยพี่น้องเลยมึงได้พูดอ่ะ ลงทุน
<laughs> มวยเตะพี่ได้เตะ <laughs> โอ้เอาได้แล้วครับ
เอาเห็ดเฟืองซ่าครับพี่น้องนี่นี่นี่
นี่นี่ ไหน
นี่ครับ
หวนพ่อเฮ็ดดีพร้อม
ดี
เห็ดเฟืองซ่าครับ
นี่มีเฮ็ดหรือห้างต่อป่ะเนี่ยอ๋อ
นี่นี่
<laughs> อุ้ยเฮ็ดก็ได้
ห่วยมันเขาป้อขี่บ่นี่ก็ต้นพูดลงสิ
หมดละ ไปไปบ่นี่
ไปเมื่ออะไรบ่ เอาจับ
นี่ครับพี่น้องครับ ห้างต่อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็เอามามัดไปเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตามหัวให้ไปหน้าเขาเดี๋ยวครับ ปีนี้ได้รังที่สองแล้วครับพี่น้องนี่ห้างนี้ครับ นี่ครับ เอาลวดมัดไปเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวฟิล์มกับไอเละ กำลังมัดไว้เลยครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ
โอ้โหถือห้าง ระวังปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย มันตกไป
มัดให้มันอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยว จะมาเว้นเท่ากับ เอาอาหารมาให้มันครับ
เอาปลาแล้วมาให้มันกิน
เอาปลา มาเน็บไปใกล้ๆให้มันกินครับ โอ้มื้อนี้ก็อุปสรรคหลายได้ผมแมงเมาของนี่ นี่ครับมัดไว้จำนี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้ก็ จังเปิดสำลีออกเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยมันออกมาครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอมันก็จะออกมาเองครับออกมาหากินเองครับ นี่ครับง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ล้างก่อน
นี่ครับพี่น้องครับ ครั้งแรกที่เขาเอามานะครับเที่ยวก้อนนะครับจำได้ป่ะครับ นี่ครับครั้งแรกครับ กำลังใหญ่ขึ้นครับพี่น้องครับ มันกำลังเฮ็ดเป็นเปลือกขาวๆขึ้นมาใหม่ครับ ว่าจะฮอด2-3 เดือนแล้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้รังแรกครับพี่น้องครับ ได้2 แต้มแล้วครับ ปีนี้ครับเดี๋ยวจะหาอยู่ครับหามาไว้หลายๆครับ ให้ทีมงานกินครับ ต้องติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้แหละครับ ฝากติดตามเบิ่งคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อว่าเราจะไปหาอิหยังกินเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แค่นี้ครับพี่น้องครับติดตามครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ
หยุดอยู่
<laughs> ก่อนกลับครับตรวจสภาพ <laughs>
มาหน่อยเอาหน่อย
เช็คเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในรังอยู่ครับ ครับ ตื่นเช้าก็บินออกมาแล้วครับ